ปาล์มพัด หรือที่เรียกกันว่าปาล์มพัดเม็กซิกัน Washingtonia robusta เป็นพันธุ์ปาล์มที่ได้รับความนิยมในการปลูกประดับทั้งในสวนสาธารณะ และบริเวณบ้าน เนื่องจากมีความทนทาน และสามารถเจริญเติบโตได้ในหลายสภาพอากาศ ลักษณะเด่นของปาล์มพัด ลำต้น สูงชะลูด เรียวยาว ใบรูปพัด ขนาดใหญ่ ปลายใบอาจห้อยลง มีลักษณะคล้ายกับใบของพัดโบราณ ดอก มีดอกเล็กๆสีขาว หรือสีครีม ออกเป็นช่อใหญ่ การดูแลแสงแดด ชอบแสงแดดจัด สามารถปลูกกลางแจ้งได้ดี น้ำ ต้องการน้ำปานกลาง ควรรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ควรให้น้ำขัง ดิน ชอบดินร่วนซุยที่มีการระบายน้ำดี การใช้ประโยชน์ ปาล์มพัดมักถูกนำมาใช้ในการจัดสวน เนื่องจากมีความสวยงาม และให้ร่มเงาได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกเป็นไม้ประดับแนวรั้ว หรือในสวนเพื่อเพิ่มความร่มรื่น